ครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้สั่ง Delivery มานะครับแต่เราจะมารีวิวเป็นขนมนั่นเองนะครับคุกกี้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับเยลลี่จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับเป็นเยลลี่ที่อันจะใหญ่ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือการรีวิวที่ละเอียดที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้สั่ง Delivery มานะครับแต่เราจะมารีวิวเป็นขนมนั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่ขนมที่สามารถหาได้ทั่วไปนะครับวันนี้จะเป็นขนมออกใหม่นะครับที่เพิ่งวางจำหน่ายวันนี้เลยนะครับก็คือแบรนด์ของ n by nutrilite นั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ปิ้งชวบมาแล้วนะครับสีสันสดใสมากเลยนะครับงั้นต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนี่เซ็นเซอร์อะไรจริงๆเนี่ยเขาตรงเนี้ยเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ขนมใช่ไหมครับขนมอบเนี่ยเขาจะมีฉลากที่เรียกว่า GDA อยู่นะครับฉลากเนี่ยเขาจะแสดงข้อมูลโภชนาการแต่เนื่องจากเราเนี่ยมารีวิวเป็นรสชาติอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการขออนุญาตอย.ก่อนนะครับเรื่องของการรีวิวคุณประโยชน์นะครับทั้งหมดคือทุกวันนี้นะครับเขามีพรบโฆษณาอาหารด้วยนะครับถ้าผลิตภัณฑ์อาหารใดก็ตามนะครับต้องการโฆษณาเนี่ยคุณประโยชน์นะครับหรือบอกสรรพคุณต่างๆเนี่ยต้องทำการขออนุญาตก่อนทุกครั้งซึ่งเขามี detail ทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้เราจะรีวิวแต่รสชาตินั่นเองนะครับอันนี้นะครับจะเป็นคุกกี้นั่นเองนะครับลักษณะของกล่องเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะข้างในเนี่ยจะมีซองแบบนี้อยู่ทั้งหมด5ซองนะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่650 บาทนะครับราคาสมาชิกเนี่ยอยู่ที่590 บาทนะครับตรงเนี้ยเขาจัดจำหน่ายผ่าน amway นะครับซึ่งสมัยนี้นะครับถ้าเป็น Product ล็อตนี้นะครับยกเว้นอันนี้นะสามารถสั่งซื้อได้โดยที่ไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับกดสามเหลี่ยมด้านใต้ชื่อคลิปนะถ้าดูในมือถือนะครับก็จะเจอลิงก์การสั่งซื้อทั้ง3ตัวนี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับหรือว่าถ้าใครอยู่ใกล้ Amway Shop อะไรอย่างนี้ก็ไปซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าซื้อผ่านหน้า Amway Shop เราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนั่นเองนะฮะก็จะได้ของในราคาสมาชิกนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าสั่งออนไลน์นะครับก็สามารถส่งฟรีได้นะครับในราคา699 บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นคุกกี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแกะไปทีละอย่างเลยนะครับซองกันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เพิ่งตัดด้านนอกมานะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นถุงซิปล็อกนะฮะลักษณะ ให้ดูนะครับคุกกี้นะครับมาดูขนมกันชัดๆนะฮะ นี่นะครับคุกกี้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับมี4รูอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเป็นเหมือนกับเป็นรอยกริลนิดนึงนะครับสีแบบนี้เดี๋ยวมาชิม คุกกี้นี้นะครับชื่อของเขาชื่อว่า Enjoy นะครับ Enjoy เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นคุกกี้ที่อยู่ระหว่าง soft bake นะครับคือคุกกี้นิ่มกับคุกกี้ที่เป็นคุกกี้กรอบๆจะอยู่กึ่งกลางตรงนั้นนะครับแล้วพอเคี้ยวเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ absorb น้ำลายเข้าไปในระหว่างเคี้ยวเนี่ยปากเราจะแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วรสชาติของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นที่คล้ายๆกลิ่นเนยนะครับไม่เหมือนกลิ่นมาการีนนะแต่ไม่แน่ใจส่วนผสมเหมือนกันแต่ผมบอกว่ากลิ่นเนี่ยมีลักษณะคล้ายแบบนั้นนะฮะแล้วก็มีความมันจะ กลายเป็นนุ่มๆนะครับขยุกขยุยอยู่ทั่วปากเสร็จแล้วค่อยกลืนเข้าไปทีเดียวนะครับก็เป็นคุกกี้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับลักษณะเนี่ย product นะครับ2อย่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นเจลลี่นะครับจะเป็นเยลลี่นั่นเองนะครับเป็น gummy นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเวลาซื้อมาที่บ้านเนี่ยต้องเก็บใส่ตู้เย็นให้ดีด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะไม่มีจำหน่ายผ่านทางออนไลน์เพราะว่าเขาจะต้องขายด้วยการที่อยู่ในตู้เย็นเท่านั้นนะครับซึ่งก็คืออยู่ที่ Amway Shop นั่นเองอ่ะเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ชื่อว่า N Routine นะครับ Routine เนี่ยที่แปลว่าชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะครับกิจวัตรนะครับ Routine นะครับในกล่องเนี่ยนะครับ1กล่องเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่545 บาทนะฮะราคาสมาชิกจะอยู่ที่495 บาทจะมีแบบนี้อยู่ข้างในเนี่ย2ซองด้วยกันนะครับ1ซองมีทั้งหมด30 ชิ้นหน่วยบริโภคเขาบอกว่าให้กินเนี่ยวันหนึ่งก็อยู่ที่2ชิ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็บอกเด็กควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยนะฮะเวลาเรากินขนมอะไรก็ตามนะครับนี่เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะครับอันนี้ซองให้ดูนะซองเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่เป็นฟอยล์ที่กันความร้อนด้วยแบบนี้นะครับไม่รู้ว่ากันหรือเปล่าแต่ลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะฮะคืออันนี้พูดตามที่ตาเห็นเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของเจลลี่นี้นะครับจะเป็นรูปหัวใจนะครับเยลลี่จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับดูเดี๋ยวจะบีบให้ดูความหนืดของเขานะ ความเด้งคืนตัวถ้าซื้อมาเลยเนี่ยนะครับมันจะมีความนุ่มกว่านี้แต่อันนี้เราเอามาแช่ตู้เย็นเราหยิบออกมาจากตู้เย็นนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีความนูนๆแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัดไปเป็นแบบ เรียบๆแบบนี้เลยนะฮะบอกแล้วรีวิวละเอียดจริง ให้ดูแรงที่ใช้ในการเคี้ยวเป็นกัมมี่ที่ต้องใช้แรงในการเคี้ยวค่อนข้างเยอะผิวนอกยืดหยุ่นนะครับแต่เคี้ยวเข้าไปเนี่ยต้องใช้แรงในการกัดให้ขาดนะครับดังนั้นเนื้อเนี่ยจะมีความหนึบแล้วก็มีความแน่นสูงมากๆเลยนะฮะรสชาติเนี่ยเปรี้ยวกับหวานจะขึ้นมาพร้อมกันแล้วจะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นน้ำผลไม้นะครับรสชาติเนี่ยจะคล้ายๆน้ำพันช์นะครับน้ำพันช์ที่เป็นสีแบบเดียวกับกัมมี่เลยอ่ะรสชาติจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเข้มข้นมากๆนะครับกระจายเข้าไปทั่วปากนะครับนี่คือรสชาติของ N Routine นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ชื่อว่า N a day นะครับ N a day เนี่ย N a แล้วก็ day นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไม่สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้1กล่องนะครับอันนี้ราคาเต็มอยู่ที่545 บาทนะครับราคาสมาชิกจะอยู่ที่495 บาทด้วยกันนะครับอันนี้1กล่องจะมี2ซองแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่1ซองเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด15 ชิ้นนะครับ1ท้องมีอยู่15 ชิ้นอันนี้เขาแนะนำให้กินวันละ1ชิ้นนะครับเด็กควรบริโภคแต่น้อยเขาเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับลักษณะของ N a day นะครับบอกเลยนะครับกลิ่นเขาคล้ายๆขนมไทยสักอย่างหนึ่งที่มันมีกลิ่นหอมหวานนะครับขนมไทยที่แบบไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดนะมันจะเป็นขนมไทยที่ลักษณะเป็นคล้ายๆเยลลี่แบบนี้แต่เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอะแต่ว่าเท่าที่เราเคยเห็นนะมันจะเป็นอันยาวๆหน่อยหรือไม่ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีคล้ายๆน้ำตาลโรยรอบๆคือจริงๆเนี่ยด้านนอกจะคล้ายๆแบบนี้เลยไอแบบที่เราเคยเห็นที่เราบอกนะครับกลิ่นมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะฮะแล้วว่าอันนี้จะเป็นเยลลี่ที่อันจะใหญ่กว่า N Routine นิดนึงนะฮะแล้วถ้าดูสังเกตผิวใกล้ๆผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นในกล้องไหมนะครับอันนี้จะมีคล้ายๆเกล็ดน้ำตาลที่เล็กมากๆประมาณเหมือนกับน้ำตาลไอซิ่งที่อยู่รอบๆ อันเนี้ยเนื้อของเจลลี่เนี่ยจะแน่นน้อยกว่า N Routine นิดนึง N Routine จะแน่นกว่าอันเนี้ยเนื้อจะมีความ light ๆเบาๆมากกว่าแต่จะมีความหนึบที่ใกล้เคียงกันเคี้ยวเข้าไปนะกลิ่นอันเนี้ยชัดมากๆเลยเหมือนขนมอะไรบางอย่างคือเราไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับถ้าใครเคยกินแล้วแล้วนึกออกว่ากลิ่นเขาเหมือนอะไรเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปหน่อยนะคืออันนี้อยากรู้จริงๆเลยรสชาติเนี่ยอันนี้จะมีหวานนำแล้วก็มีเปรี้ยวแทรกขึ้นมานะครับก็จะเป็นคล้ายๆอันนี้มันจะไม่ใช่นะไม่ใช่เหมือนกับน้ำผลไม้แบบพันช์แบบนี้แล้วอ่ะอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบเหมือนกับขนมไทยที่บอกคล้ายๆเราถามพี่ๆที่เคยกินมานะเขาบอกว่าคล้ายๆสัมปันนีผสมกับ เยลลี่หมีแบบนั้นนะผสมกันนะครับคล้ายๆเขาบอกแบบนั้นนะอันนี้ก็สุดท้าย 1 2 3 4อ่ะ4ตัวนะครับสุดท้ายอันนี้จะเป็น N out นะครับ N out N แล้วก็ออกไปนะครับอันนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะเป็นเครื่องดื่มคอลลาเจนนะครับอันนี้เนี่ยนะครับในกล่องนี้จะมีขวดเล็กๆแบบนี้นะครับทั้งหมดอยู่ที่8ขวดด้วยกันนะครับอันนี้ราคาเต็มอยู่ที่595บาทราคาสมาชิกอยู่ที่540บาทนะครับอันนี้เขาบอกว่าแนะนำไว้ดื่มก่อนนอนนะครับอุ้ยร่วงนะฮะอันนี้นะครับบอกให้ดูเลยอ่ะให้ดูลักษณะขวดนะครับอันนี้บอกเลยว่า product พวกนี้นะถ่ายรูปสวยมากนะครับลง IG เนี่ยทุกวันนี้มีเยอะแยะเลย #n by nutrilite อันนี้เวลาแกะเนี่ยเขาจะมี Open ตรงนี้นะครับเราพยายามแบบนี้แล้วเปิดเลยเพื่อหวังว่ามันโอ้ยขาดด้วยคือเรากินมา3ขวดกินมา3คืนแล้วไม่เคยขาดแบบนี้ได้แต่นี้ขาดได้คือกำลังจะแซวเลยกะว่าตอนมาทำคลิปนะบอกว่าแซวมากเครียดก่อนเอาไอ้นี่ออกครับก่อนแกะเนี่ยครับเอ้ยแต่ต้องใช้แรงเยอะมือต้องแห้งนะครับไม่งั้นก็ต้องแกะลงมาปุ๊บแล้วก็รอบนะครับแล้วเขามีซีลแบบนี้อีกอันนึงนะฮะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าไหนๆแบรนด์ Amway เขาทำขนมมานะครับเป็นแบรนด์ N by Nutrilite แบบนี้เราก็อยากรีวิวให้ชิมกันเพราะว่าวันนี้ก็ประกอบการตัดสินใจว่าซื้อไปรสชาติจะเป็นแบบไหนใช่ไหมนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะครับราคาก็ไม่ได้เทียบกับแบรนด์ที่แบบเป็นขนมขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะราคาก็หลักร้อยอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเห็นน้ำไหมเนี่ยสีของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับสีของเขาจะดูเนี่ยนะครับสีจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดื่ม อันนี้นะบอกเลยว่าคล้ายๆรสชาตินะนึกภาพเอาวีต้าพรุนมาผสมกับยาแก้ไอเด็กน้ำดำตาเสือดาวแล้วตัดความซ่าออกอันนี้เลยรสชาตินี้เลยนะครับคือตัดความซ่าออกมันจะเป็นหวานขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆยาแก้ไอนิดนึงก็ตามนี้นะครับประกอบการตัดสินใจนะครับดูแล้วเป็นยังไงก็เคยกินแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปละกันน่ากินไม่น่ากินก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับนี่เป็นเหมือนกับ EP แรกเลยมั้งที่เรารีวิวขนมนอก TikTok เนี่ยใน TikTok เราจะรีวิวขนมเต็มเลยนะแต่เรารู้สึกว่าอันนี้ทำเป็น YouTube ไปละกันแล้วก็เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้ข้างล่างนะครับท้ายนี้นะครับก็โปรโมทนิดนึงนะครับโอกาเมเนี่ยก็คือทำในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็การลดน้ำหนักเฉพาะบุคคลนะครับก็คือออกแบบให้ด้วยการใช้ อาหารใช้เวชศาสตร์ที่เป็นในหลักการทางการแพทย์ตรงนี้นะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ยาใดๆเลยนะครับออกแบบตามไลฟ์สไตล์แต่ละคนถ้าใครอยากปรึกษาหรือมาพูดคุยกันเอาข้อมูลอยากได้ความรู้มาคุยกันให้ความรู้ฟรีๆนะครับก็ทักเข้ามาในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเราได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าจะเป็นเพจลายแทงอันนี้ก็เข้ามาคุยกันได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องลายแทงเอาไว้นะครับเจอกับคลิปรีวิวของกินทุกสิ่งอย่างบนโลกแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาด้วยแหละเรื่องสุขภาพเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาแล้วก็เจอกันทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอน 1 ทุ่มนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ